สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเราจะมาเก็บยอดผักขี้เหล็กนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ผักขี้เหล็กแบบนี้นะคะ เราจะเก็บไปแกงใส่หมูสามชั้นก็อร่อยนะคะ ทุกคน ถุงใบใหญ่มากทุกคนดู ถ้าได้เต็มถุงขนาดนี้ก็คือโอ้โหนะคะ เนี่ยค่ะยอดแบบนี้เลย เรามีถุงมานะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บนี่ค่ะ ต้องเก็บแบบนี้นะคะ แบบนี้จ้ายอดผักขี้เหล็ก อันนี้ อันนี้มันเวลาเราเก็บเสร็จแล้วเราต้องตัดด้วยนะคะ ทุกคนแบบนี้นะคะ ตัดเพื่อที่ให้เขาตัดแล้วมันจะเกิดขึ้นมาใหม่แล้วมันจะเยอะกว่าเดิมนะคะรกมากนะคะ ที่ป่ามันรกแบบนี้มันจะมีงูนะคะ เยอะมาก ยุงเยอะนะคะ ทุกคนตอนค่ำๆฝนตกแบบนี้ยุงเยอะมากนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้เรามาเก็บอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไร ข้างสระของเรานี้ ทุกคนอาจจะเห็นภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าข้างหนึ่งถือ <laughs> โทรศัพท์มือถือเหมือนเดิมนะคะ อีกข้างหนึ่งเก็บนะคะ ขาตั้งกล้องยังไม่มีนะคะ กล้องยังไม่ได้ซื้อนะคะ ทุกคนบางยอดก็อวบๆแบบนี้นะคะ มีอาวุธนะคะ มีดหรือพร้านะคะ ฟันนะคะ เขาเรียกว่า ฟันลงหรือว่าตัดลงนะคะ แล้วค่อยเก็บ อันนี้เราเก็บไม่ถึงเราจะใช้อุปกรณ์นะคะ ฟันลงนะคะ ตัดลง แบบนี้จ้า อันนี้คือยังไม่พอนะคะ ต้องเก็บเยอะเออน้ำเล็บแมวนี่ค่ะนี่อุปกรณ์ของเรานะคะ เราจะก็จะตัดลงโอ้ยตัดแบบนี้แล้วเขาก็จะขึ้นมาใหม่นะคะ พอขึ้นมาใหม่เขาก็จะมียอดเยอะกว่าเดิมนะคะ ถ้าเราตัดแบบนี้ ถ้าเราไม่ตัดเขาก็จะมียอดน้อยนะคะ ยอดอ่อนเล็กน้อยมาก ถ้าเราตัดลงแบบนี้ทั้งหมด แล้วเวลาเขาขึ้นมาใหม่เนี่ย มันจะเยอะมากนะคะ แบบนี้นะ
ต้นสิบสอง หลายทุกเนี่ย
โอ้ยหกอย่างนี้
ไว้แมนแค่เตรียมใส่เปิดเครื่อง
นี่เว้ยนี่กินกับลาบได้อยู่ป่ะ
ได้แล้วเนาะ
ยอดมะกอกนะคะ เอาใส่เยอะมากว่าเอาไปกินกับลาบเนาะ ลาบงัว
ลาบงัว ลาบไก่มาแล้วนี่
นี่นะคะ ยอดมะกอก น้ำไปพี่น้อง ไปแล้ว ขึ้นรถไปขึ้นรถ ได้นิดเดียวเอง ต้นต่อไปนะคะ เก็บไปเลยโอ้ยรกมากนะคะทุกคน
เอาดูเอา
มีปลาด้วยนะ เนี่ย เอา
ถือเอาถือเอาอยู่
นี้นะทุกคน มันจะได้เกิดใหม่ เกิดใหม่มันก็จะเยอะกว่าเดิม
มะลิตอนนี้
แบบนี้นะ เอามาใส่ถุง นี่เครื่องถุงเลย ใหญ่มาก ถ้าได้เต็มถุง โอ้ยเราเจอแล้วนะคะเราเก็บเก็บที่แล้วสวยงาม นี่ เก็บรอ นะคะ นี่นะ แล้วก็เราเก็บเสร็จแล้วก็จะตัดนะคะ ตัดทิ้งให้เขาเกิดใหม่ แบบนี้ ใส่ถุง นิดหน่อย เก็บ เก็บเหมือนกัน โอ้เก็บยากมันสูง มันเก็บไม่ได้เลย คือต้นใหญ่มากนะคะทุกคน เนี่ย อยู่ที่ ข้างสระน้ำนะคะ มาเร็ว ไปขึ้นรถ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าได้เยอะหรือเปล่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม ที่เราแกงเราจะต้มก่อนนะคะ เพราะว่ามันขมมากเลยนะคะ ขมจริงๆ คือไม่ต้องต้มก็คือเอาไปแกงเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบ ขมมากก็จะต้มประมาณ สามถึงสี่ น้ำนะคะ เพื่อให้มัน ไม่ขมมากนะคะ แล้วค่อยแกงนะคะทุกคน ค่ะ วันนี้เราก็พาทุกคนมาเก็บผักขี้เหล็กแบบนี้นะคะ จาก ที่ของเราเองนะคะ จากข้างภูสารนะคะ อย่าลืมติดตามช่องท้าวอาร์ตการเกษตรด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปของเรานะคะ ลาไปด้วย ยอดผักขี้เหล็กแบบนี้นะคะ ไว้คลิปหน้าเราแกงเราจะ ถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ